สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีข่าวสารงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับผม มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผม ในวันที่ 13 พฤษภาคม 2566 ชมการจุดบั้งไฟขึ้นสูงนะครับ เป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลทุ่งเทิง ฐานจุดอยู่บ้านบัวเจริญนะครับผม ตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ บั้งไฟคาดว่าสิมีประมาณ 15 บั้งนะครับผม ลุงหลอด FC ก็ได้ข้อมูลข่าวสารมาจากเฟซบุ๊กนะครับ ประมาณ 15 บั้ง และตอนนี้ก็มีรายการบางส่วนมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม เฮามาเบิ่งรายการบั้งไฟที่น่าสนใจกันครับผม มาเริ่มกันที่บั้งแรกเลยครับผม บั้งที่ 1 แอดเทวดานะครับผม โอ้ สุดยอดมากๆครับ ปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองนะครับผม บั้งที่ 2 ฮอนกฮูกตาโตนะครับผม แชมป์ห้าสมัยปีที่แล้วนี่ครับผม บั้งที่ 3 กระรอกน้อยนะครับผม บั้งที่ 4 ฟ้าหลังฝนครับ บั้งที่ 5 เก่งเจริญนะครับผม บั้งที่ 6 โพเจริญ โอ้ย สุดยอดมากๆครับ โพเจริญครับ แชมป์ทั้งนั้นครับ เก่งเจริญก็เก่งมากๆครับ บั้งที่ 7 ถ้ำยุ่นนะครับผม บั้งที่ 8 นครเสาเหล่าครับ โอ้ย สุดยอดครับ บั้งที่ 9 ภูมินรินทร์ สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับผม ถ้าคุณไม่ไปถือว่าพลาดนะครับผม บั้งที่ 10 รอก่อนนะครับ บั้งที่ 10 ถึงบั้งที่ 15 ยังทันได้มี รอก่อนนะครับผม คาดว่าสิมี 15 บั้งนะครับ ก็คือจากบั้งที่ 1 ฮอดบั้งที่ 9 นี่สุดยอดบั้งไฟไล่นะครับผม ถ้าคุณไม่ไปถือว่าผิดนะครับ คันลุงหลอดบ่มีโปรแกรมอยู่ไสนะครับ วันที่ 13 พฤษภาคม 2566 ลุงหลอดอาจสิไปตรงนี้นะครับ บั้งไฟเก่งเหลือเกินครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ